Hollywood Game Night Thailand All Star อาทิตย์นี้ พบกับดวลเดือดศึกสองรุ่นเล่นใหญ่ ใส่แบบไม่เกรงใจกัน ระหว่างนักข่าวรุ่นใหญ่วัยเก๋ากับนักแสดงดาวรุ่งรุ่นลูก
สองทีมนี้เนี่ยฝั่งหนึ่งก็ใส่เต็ม อีกฝั่งหนึ่งเหมือนเต้นลีลาดอย่างเงี้ย
บาสโลบบาสโลบ
อ๋อบาสโลบ
มาถามว่าบาสโลบคืออะไรคะ
บาสโลบก็เต้นแบบว่าเหมือนแบบว่าเนี่ยลูกแบบว่าเสริงเสริงแบบทางอีสาน คือเหมือนจะไป จะไปก็ไม่ไปจะกลับก็ไม่กลับ
หน้าสามหลังสอง
นั่นบาสโลบ
หลังสอง
ได้แค่นี้ลูก
และการดวลในครั้งนี้ใครจะเดือดกว่ากัน
เริ่มต้นแล้วทีมนี้ใครจะเป็นคนตอบครับ
จอยค่ะ
ก็จะมัดมือตัวเองไว้ด้วยเหมือนกัน
จะขอกลับบ้านด้วย
อุ้ยดี บอกเลยว่ามันจะสนุกมาก
ผมไม่เอากลับบ้านเพราะว่ามีอยู่แล้วผมไม่เอากลับบ้านเพราะว่ามีอยู่แล้ว
อ๋อ แต่เท่าที่พี่เคยรู้มามันเป็นกุญแจมือแต่มีฟูฟูเป็นเฟอร์ ใช่ป่ะ
เท่าที่รู้หรือว่าใช้มาก่อน
พี่ชอบดิบๆเพราะฉะนั้นพี่จะเป็นเชือกฟางสีเขียว เอาสังกะสีมาแล้วทำกอกแกกกอกแกกข้างนอก
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus